กลับมาอีกครั้งเอาใจสายทำงานกันบ้าง ติดเล่นกันไปเยอะแล้วนะกับเกมเมอร์ gaming อีสปง esports รีวิวไปเยอะแล้ว มีคอมเมนต์มาบอกรีวิวจอทำงานหน่อยครับ ขอแนะนำจอที่ทำงานได้แบบราคาเริ่มต้นทำงานใช้จอตัวไหนดีครับ โอ้โห นี่ไงมาถูกทางแล้วเปิดมาถูกคลิปแล้วนะ วันนี้เราจะมาจริงจังกับการทำงานกันบ้างมาอีกหนึ่งตัวสำหรับ Samsung ViewFinity เอส เจ็ด รุ่น เอส เจ็ดศูนย์ ดี นั่นเองนะก็เอาใจสายทำงานกันบ้าง รีวิวเป็นไปเยอะแล้วกับสาย gaming ที่จอที่เอาไปเล่นเกมนะ จอที่ดีไซน์สวยๆ จอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะละกันที่แนะนำสำหรับสายที่เริ่มต้นอยากจะมีจอทำงานไว้ใช้ก็ไม่ต้องมีสเปคหวือหวามาก แต่ว่ามี overall สำหรับสเปคเนี่ยโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างกับ ViewFinity เอส เจ็ด ตัวนี้นั่นเองนะดีไซน์ของเขาเนี่ยสำหรับใครที่คุ้นเคยกับช่องเราเนี่ย ViewFinity เนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นสีเดียวสีดำไม่มีดีไซน์อะไรที่โดดเด่น แต่ความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ที่ประกอบง่าย แล้วก็ ergonomic design มากๆ ไม่ว่าคุณจะปรับสูงหรือต่ำหรือก้มหรือเงยหรือเอียงซ้ายเอียงขวาปรับหมุนก็สามารถที่จะทำได้ ง่ายๆ เพราะว่าจอ gaming series บางตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ fix position มาเลย ปรับอะไรก็ได้ค่อนข้างน้อย แต่ตอนนี้เนี่ย ergonomic design สำหรับการทำงานก็ชิลๆนะ ปรับ adjust position ได้ด้วยจอที่น้ำหนักเบาด้วย หรือว่าจะใส่ขาจับจอใส่ขา VESA mount ต่อติดกำแพง ก็สามารถที่ทำได้สำหรับจอตัวนี้นั่นเอง พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยไม่มีอะไรมาให้เยอะแยะมากมายเลยมีแบบง่ายๆสำหรับแบบคนที่เริ่มต้นน่ะง่ายๆเลยมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง Display Port หนึ่ง ช่องนะรูเสียบแจ็ค สามจุดห้า ที่เป็น Audio หูฟังหรือว่าลำโพงเนี่ยหนึ่งช่องนั่นเอง แค่นี้เลยนะ แต่สำหรับคนที่ใช้ Type C ต่อ MacBook ต่ออะไรที่ทำงานโดยใช้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ Type C เนี่ยจอตัวนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะนั่นเอง แต่ว่าใครที่เอาไปใช้กับ พี ซี หรือว่าใช้กับโน้ตบุ๊กที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ Display Port เนี่ยโอเค ค่อนข้างที่จะโอเคนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะ ก็ง่ายๆเรียบๆแบบนี้นั่นเอง มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันบ้าง ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นจอแฟลตแบบจอตรงขนาดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นิ้วอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ตัวนี้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค เอาแล้วดิ นี่ไง โฟร์ เค ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วเป็นไง เมื่อก่อนเราเคยรีวิวใช่ไหมว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี ภาพก็แตกใช่ไหมยี่สิบเจ็ด ทู เค โอเค มันเริ่มที่จะดีแล้ว แต่เนี่ย ยี่สิบเจ็ด โฟร์ เค เอาดิ คือชัดตาแตกอะมาใน panel แบบ ไอ พี เอส ด้วย ซึ่งถ้าคุณได้เห็นของจริงเนี่ย สีสันเขาเนี่ยฉูดฉาดแบบคือแบบสวยอะสวยกว่า วี เอ อะใครเคยดู ViewFinity ที่เป็น วี เอ ใช่ไหม มาเจอตัวนี้เนี่ยจบกว่าเยอะนะ เป็น โฟร์ เค เป็น ไอ พี เอส แต่ว่า refresh rate เนี่ยได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น ความต่างของ ไอ พี เอส กับ วี เอ เนี่ยมันแทบจะแบบคือด้วยตาเปล่าไม่เทียบกับสเปคเนี่ย ไอ พี เอส อะดีกว่าอยู่แล้วนะสำหรับส่วนตัวนะ ไอ พี เอส มันสดกว่าดีกว่า คือถึงแม้ค่า contrast เนี่ยมันจะน้อยกว่า เพราะว่าจริงๆแล้ว ไอ พี เอส เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง แต่ว่า วี เอ เนี่ย สามพัน ต่อ หนึ่ง ตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่ตัวเลข แต่ว่า feeling ความรู้สึกจริงๆเนี่ยให้ ไอ พี เอส ดีกว่านั่นเองนะ เฉดสีที่เขาให้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี ไม่รองรับการเล่นเกมอะไรทั้งสิ้น เอ เอ็ม ดี FreeSync ไม่มี NVIDIA G-Sync ก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลย วี อาร์ อาร์ ก็ไม่มี แต่มีอะไร มี เอช ดี อาร์ สิบ ไง ที่เป็นแบบทำให้เฉดสีของคุณหรือว่าเฉดสีดำเนี่ยดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ ถ้าไม่เชื่อลองซื้อไปดิ ลองซื้อไปทำงานดูนะสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะ ก็ฟีเจอร์โดดเด่นเนี่ยไม่มีอะไรมาก มีแค่แบบ Auto Safe Mode Eye Care ที่แบบ drop แสงเวลาแสงมันจ้าเกินไปแสงภายนอกมันจ้าเกินไปก็จะ drop แสงภายนอกสว่างเกินไปอะไรเงี้ย มันก็จะ auto switch ให้นั่นเองนะก็เหมาะแล้วนะกับคนทำงาน ใครที่ชอบจอแฟลตหรือเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยโคตรเหมาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับ setting กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง คือปรับ setting อ่ะอยู่ข้างหลังจอมีนะ เป็นจอสติ๊กห้าจุดกดเข้าไป นี่กดขึ้นไปแบบนี้ก็จะเจอกับ setting ปรับอะไรไม่ได้เยอะนะ brightness contrast sharpness ไม่มีโหมดต่างๆ เหมือนแบบเกมเมอร์นะ มีแค่แบบโหมดกราฟิก โหมด standard โหมดสปอร์ต เอฟ พี เอส อาร์ ที เอส เนี่ยก็ยังมีให้อยู่นะสำหรับ Samsung มันยังสามารถที่จะมีโหมดเล่นเกมในจอทำงานได้แหละนะ คือก็รู้แหละคนเราก็ต้องคลายเครียดกันบ้าง เนี่ย นอกนั้นจะเป็น Eye Care Picture in Picture กับ Picture by Picture ในจอตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าการที่จะต่อเปิดหลากหลาย Output หรือว่าการแบ่ง partition เนี่ย ด้วยอัตราส่วนหน้าจอที่เล็กอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ควรที่จะมาแบ่ง เพราะยิ่งแบ่งมันก็ยิ่งเล็ก มันไม่เหมือนกับ ViewFinity เอส แปด ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะ กดเข้าไปดูได้ จอมันใหญ่ เวลามันแบ่งเนี่ย มันก็ยังเต็มตาอยู่ มันก็ยังสามารถทำงานได้โดยแบบสะดวกสบายอยู่อะแต่ถ้าตัวตัวนี้มันแบ่งมันต้องเพ่งอีกอะแต่มีก็ยังดีกว่าไม่มีถูกไหมเอาจริงๆถ้าเราจะแบ่งกันจริงๆอ่ะมันก็ยังดีนะ เพราะมันยังแบ่งได้นั่นเองนะ ก็ถือว่าดีมีมาให้ก็ดีนะ คือดีกว่าไม่มี นอกเหนือก็ไม่มีอะไรก็หมดแล้ว setting ง่ายๆแบบนี้นั่นเอง เหมาะกับใครบ้างนะ ก็คืออย่างที่บอกไปสายทำงาน general user เนี่ยเหมาะโคตรๆเพราะว่ามันเป็น โฟร์ เค อ่ะ ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่เป็น โฟร์ เค อ่ะคือทำงานได้แน่นอนอะสายตัดต่อสายแบบวิดีโอกราฟิก หรือว่าสายแบบทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดอย่าง โฟร์ เค เนี่ยทำได้ ไอ พี เอส ด้วยคือคุณทำงานได้ชิวๆเลยนะ คือไม่ตุ่นเหมือน วี เอ แน่นอนสำหรับ ไอ พี เอส ตัวนี้ เล่นเกมไม่เหมาะเลย เพราะว่า response time เนี่ย ห้า millisec แล้วก็มาที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์คือจะไปสู้ใครเขาได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ห้า millisec คือมันช้ มันช้าเป็นเต่าเลยนะ เอาเป็นว่าสายทำงานกับ general user แล้วกันเหมาะกับจอตัวนี้นั่นเอง ข้อเสียก็มีนะ คือจริง ๆ แล้วสายทำงานในยุคนี้คือมันโอเคแล้วล่ะในความสเปคอะแต่ว่าจริง ๆ มันอย่างที่เราบอกไว้มันยังขาด Type C อยู่แค่นั้นเลย จริง ๆ มันก็ขาดแค่ Type C นะ กับรู Ethernet ที่เป็นพอร์ต LAN ใช่ไหมที่เราสามารถต่อจากหลากหลาย Input อ่ะสมมติมีแค่จอเอา MacBook มาปั้งต่อ Type C ต่อ LAN เข้า MacBook ก็รับ LAN รับเน็ตได้นะก็จบ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีลำโพงในตัวแค่นั้นเลยนะ ใครที่รับได้ทุกอย่างกับสเปคนี้เหมาะสมมากๆ เพราะว่าจริงๆ ค่าตัวของเขาเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน บวกลบก็แล้วแต่ร้านค้านั่นเองนะ ก็ไปดูกันได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะอย่าไปคิดว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เจ็ดพัน เนี่ยคือแพงนะ แต่คุณดูสเปคนี่มันคือ โฟร์ เค เอาง่ายๆนะ ไปดูกันแล้วกันว่าไอ้ โฟร์ เค รุ่นใหม่ๆเนี่ยหมื่น up กันหมดแล้ว ก็ฝากกันไปด้วยกับจอตัวนี้สำหรับเกมเมอร์ที่อยากได้จอ Samsung Series Gamer อย่าง Odyssey เป็นจอ gaming ต่างๆ อย่าลืมที่จะใส่โค้ด BIOSLab สิบห้า หรือ BIOSLab สิบห้า นี่แหละ เวลาคุณกดเช็คบิลคุณก็ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีวันหมดอายุนะ ก็อย่าลืมคือใครจะไปซื้อก็ฝากกันไว้ด้วยกับโค้ด BIOSLab สิบห้า สำหรับซีรีส์ gaming นะ ก็รีวิวกันไปเยอะคือเอาง่ายไปช่วยกันซื้อจอเนี้ยหน่อยนะ แล้วก็ฝากกันไปด้วย ใครทำเผื่อซัมซุงจะไม่เห็นจะได้เอาโค้ดไว้กับจอสายทำงานกันบ้างนั่นเอง ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามคอมเมนต์ด้วยอยากให้เรารีวิวอะไรงองแงกันได้นะ ฝากกันไปด้วยก็จอมเยอะแยะไปหมดเลยช่วงนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ